รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม Davinci เกมถอดรหัสมาพบกับคุณผู้ชมแล้วครับ ซึ่งวันนี้คุณจุ๊บที่กำลังเสียขวัญเพราะกำลังถูกผู้ท้าชิงอย่างคุณนัทเปิดเกมเร็วเข้าใส่จนขึ้นนำแชมป์ไปก่อนเลยครับ เรามาลุ้นกันต่อครับว่าแชมป์จะใช้ไหวพริบกลับมาจัดการกับคุณนัทได้หรือไม่
สองพยางค์ รหัสภาพจากเบนจามินมาครับ ตอบว่า
รอยยิ้ม
เพราะว่า
ริมย้อยครับ
ได้ไปอีก สี่พัน ครับผม เอาละ หมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน แล้วภาพแรกภาพของกางเกงริมแดงนะครับแล้วก็เป็นภาพที่สองนะฮะเป็นภาพของ น้ำผึ้งที่กำลังหยดย้อยอยู่ ริมย้อยรอยยิ้มยิ้มแน่ๆเพราะตอนนี้คุณมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน คุณเหลือ หกพัน แล้วครับ
ครับ
สองพัน เหรอหรือจะ สามพัน ดี
เอาสองก่อนดีกว่าครับ
ยังเชื่อมั่นที่ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางตอนนี้ สองหมื่น ยังอยู่ครบนะฮะยังไม่ได้หลุดไปไหนยังไม่มีใครสตีลผมไม่ได้เอาคืนมา ต้องบอกเลยว่า สองสาม วันที่ผ่านมานี่รู้สึกว่านะผู้เข้าแข่งขันก็โหดโหดไม่เคยแบบว่าปล่อยโอกาสให้ ท่านผู้ชมเขาได้ของรางวัลของรางวัลบ้าง ลองดูใหม่ไหมนะ แจกของดีกว่าครับมา อ้าวต้องเดินวนหน่อยแล้วให้เห็นบรรท้ายนิดนึงอ่าไปหมุนลูด โอเค ของรางวัลที่เราจะแจกนะครับ สำหรับรหัสภาพต่อไปนี้คือ ห้องพักติดริมทะเลที่เกาะลันตาที่คลิฟลันตาสวีท ได้หนึ่งห้อง นะครับเป็นของคุณถ้าคุณตอบ รหัส ภาพนี้ได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินเดิมพันใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดไม่ได้ท่านผู้ชมครับผมโอกาสจะเป็นของคุณทันทีโดยที่เราจะให้คุณดูรหัสภาพใหม่นะครับยี่สิบนาทีและรีบเข้ามาตอบก่อนหกโมงเย็นเท่านั้นเอง มี สองพยางค์ เท่านั้นเอง รหัสภาพจากเลนจามินมาแล้วครับ สองพยางค์นะครับ ห้าวินาทีครับ น่าเสียดายมากๆและผมเสียดายแทนทีมสตีลอย่างคุณแม็กซ์ด้วยเพราะว่าผมรู้ว่าคุณรู้ ว่ามันคืออะไรใช่ไหมผมเห็นคุณแบบว่า
ครับ
ครับแต่ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเฉยเพราะตอนนี้ผมมีภาพเซตใหม่ให้กับคนดูทางบ้านครับผมโอกาสมาถึงแล้วยินดีด้วยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ผ่านไปถึงคุณมานานไปดูกันเลยครับรหัสภาพยี่สิบวิแล้วเข้ามาตอบก่อนหกโมงเย็นนะจ๊ะ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมมีเวลา ยี่สิบ วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัลครับใครที่ได้คำตอบแล้วให้รีบเข้าไปตอบที่วิดีโอไลฟ์สดในเพจของ Davinci เกมถอดรหัสครับพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ตามด้วยแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณก่อนหกโมงเย็นของวันนี้นะครับทีมงานจะเลือกคำตอบที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพื่อรับของรางวัลเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นและตอนนี้เรากลับไปสนุกกับคุณชาคริตด้านในสตูดิโอกันต่อเลยครับ
ยินดีด้วยครับผม และนะครับกลับมาเฉลยภาพนี้ตอนนี้คุณนัทเองก็ได้แล้วนะครับอาจจะเอ๊ะผู้หญิงคนนั้นใครแต่คนหนึ่งที่เขาแบบ เหมือนเรากับว่าเขาจะได้ไปเองแต่ว่าไม่ได้ คุณแม่ครับคุณตอบว่า
ชิงป๊อปช้อปปิ้งครับ
ถูกต้อง ชิ่งโต๊ะสนุกมากับพี่ป๊อปอารยานะครับผมชิ่งป๊อปช้อปปิ้งอ่าพลาดไปไม่เป็นไรขอบคุณพี่ยุทธครับ
ปิ้ง ขอบคุณครับ
สี่พัน ตรงกลางที่ลงมาแล้ว คุณนัทคุณยังสบายนะคุณมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน แชมป์ครับคุณเหลือ สี่พัน สี่พยางค์ ไปกันอย่างรวดเร็วรหัสภาพจากลินจบินมาครับ จบครับ
ยาธาตุน้ำขาวครับ
กลับมาเป็น แปดพัน ครับ ภาพแรกโอ้โหยาหลากหลายมากมายนะครับเป็นชั้นๆเลยภาพที่สองก็คือธาตุนะครับและภาพที่สาม น้ำขาว ยาธาตุน้ำขาวสี่พยางค์ เป็น แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ถึงยังไงครับคุณนัทคุณก็ยังนำอยู่ดีนำถึง สี่พัน เลยทีเดียว คุณจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้คุณจะสู้เท่าไหร่
สี่พันเลย
สามพันครับ
สามพัน เอามา
อ่า
เป็น
เออ
หกพัน ตรงกลาง
โอ้ยรูปหล่อด้วยใจดีด้วยพวกคุณเอ้ย
ใจดีหรือว่าเขาอะระห่ำกันแน่
สุดยอดความระห่ำ
หรือเขาโหดเพราะ ใจดีสำหรับ ความรู้สึกของสตีลแต่ต้องถาม คุณจุ๊บเขาใจดีไหมครับ
ได้หมดครับ
ได้หมดโอเค
เออ
ถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่น
ดีมาก
ซึ่งคุณนัทถ้าเกิดคุณได้ไปนะกลับไปตอนนี้คุณจะกลายเป็นหมื่นห้าพันต่อห้าพันเลยตอนนี้เงินยังอยู่ครบขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสองหมื่น อยู่ครบหมด สองพยางค์ สองพยางค์นะครับเรามาวัดกันว่าจะนำห่างออกไปหรือจะคดีพลิกกันแน่ รหัสภาพจากลินจามินมาเลยครับ
ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าฝ่ายไหนจะอยู่ฝ่ายไหนจะต้องกลับบ้านไปก่อนต้องมาลุ้นกันต่อกับชุดรหัสภาพสองพยางค์ชุดนี้ครับว่าใครจะสามารถถอดได้ก่อนตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
สองพยางค์ สองพยางค์นะครับเรามาวัดกันว่าจะนำห่างออกไปหรือจะคดีพลิกกันแน่ รหัสภาพจากลินจามินมาเลยครับ สิบวินาทีนะครับทีมสตีลเตรียมตัวนะครับ หกพัน นะครับอยู่ตรงกลางเอายังไงใช้สิทธิ์ดูไหม คุณจบ
ดูนิ้ว
ไม่ใช่ครับกดไปครับคุณนัทเหลืออีกหนึ่งวิ ไม่ได้อ่ะทีมสตีลกอดอกหลังชนพนัก พิงเข้าไปแล้วสตีล คุณแม็กตอบว่า
ไวนิลครับ
ไวนิลเพราะมอเตอร์ไซค์มันไวและนิ้วในถุงน้ำดีเป็นไวนิลถูกต้องครับ เก่งจริงๆ โอ้โหอันนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คุณแม็กกลับไปอีก สามพัน เป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ
เมื่อกี้ หกพัน เป็น เก้าพัน
เก้าพันครับผม
แล้วครับ เก้าพัน บาทแล้วตอนนี้ แต่คุณนัทก็ยังเหลือ เก้าพัน คุณจุ๊บอยู่ ห้าพัน แตกต่างกัน สี่พัน อัตโนมัติครับคนละ สองพัน ตรงกลาง ถ้าคุณจุ๊บได้ เสมอที่ เจ็ดพัน ครับ สองพยางค์ สองพยางค์มือที่โพเดียมตาที่จอครับรหัสภาพจากลินจิมินครับ
กระบวยครับ
จุ๊บ กระบวยถูกต้องครับผม โอ้โหอันนี้มันเห็นไหมพอกลับสู่ basic ปุ๊บใช่ไหม กลับสู่ basic ปุ๊บเกือบจะไม่ทันกันต้องใช้ความไวพอสมควรภาพแรกนะฮะกระบน ใบหน้าของหญิงสาวภาพที่สองพี่บ๊วย นะฮะและภาพที่สามไม่เอาไม้ตรีที่เหมือนเลขเจ็ดก็เลยกลายเป็นบวยนะฮะเป็นกระบวยนั่นเอง สี่พัน กลับไปที่คุณจุ๊บเสมอกันที่ เจ็ดพัน ครับ บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณนัท เจ็ดพัน ตอนนี้เขาเสมอกับคุณสักงั้น คุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
ตั้งต้นใหม่ครับ สองพัน ครับ
เริ่มใหม่ถูกต้องเพราะตอนนี้ มันเท่ากับ ล้มกระดานแต่มันใกล้ จุดจบ มากขึ้นเพราะเงินมันเหลือน้อยลง สี่พัน ตรงกลางนะครับทำให้เหลือท่านละ ห้าพัน สองพยางค์อีกแล้ว รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ นั่นครับ
ตาบอดครับ
ตอดบาตาบอดถูกครับผม ภาพแรกนะเป็นการแบบว่านวด เท้าด้วยปากปลา นะฮะตอดและภาพที่สองก็คือบาตอดบา ตาบอดกลับมาเป็น เก้าพัน ต่อ ห้าพัน ครับ เก้าพัน ต่อ ห้าพัน ที่คุณจุ๊บคุณจะแบ่งเล่นเท่าไหร่ครับ
ขอเอาตีเสมอครับสองพัน
ขอหวังเสมอก่อน สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางครับ สองพยางค์มาแบบกดดันกดดันมาตลอด บอกแล้วนะ set zero นะขอสี่พยางค์ กลับให้ทันนะครับผม สี่พยางค์ครับรหัสภาพจากลินจิบินมาเลยครับ ได้ไหม ลองดู ตอบว่า
คหบดีครับ คหบดี
ไม่ใช่ครับ และเวลาหมดน่าเสียดายมากนิดเดียวเองทีมซิลกอดอกหลังพิงพนัก ซิล เบอร์สิบสองคุณชุนครับ
คณบดีครับ
ถูกต้อง คอควายนอนเนนบอใบไม้ คณะบอ แล้วก็ เยี่ยมดี นะครับคณะบดีเมื่อกี้เป็นคาหบดี นิดเดียวเองคุณนัทเสียดายมาก ลงอัตโนมัติมาก่อนเลยตอนนี้คนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง ทำให้คุณจุ๊บเหลือ หนึ่งพัน สุดท้าย หนึ่งพัน สุดท้ายนะครับ คุณนัทมี ห้าพัน กองกลางมี สี่พัน รวมทั้งหมด ตรงนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่น ทวน สามพยางค์ครับ รหัสภาพจากลินจามินมาเลยครับ
แม่ตอนนี้แชมป์ถูกคุณนัทต้อนจนเข้ามุมจนเกือบจะหมดหน้าตักซะแล้วล่ะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าแชมป์จะถูกเปลี่ยนมือหรือจะเกิดปาฏิหาริย์จนพลิกเกมกลับมาได้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ตราโดนัท สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
สามพยางค์ครับ รหัสภาพจากลินจามินมาเลยครับ คุณนะครับ
วัดไตรมิตรครับ
ถูกต้องครับ ไม้บรรทัดวัดไตบวกรอเรือเป็นไตรและก็คุณมิตรชัยบัญชาวัดไตรมิตร
มิตรชัยบัญชา
เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน เกมยังไม่จบ เกมยังไม่จบ หายใจก่อน มองหน้าตักนะครับมา หนึ่งพัน สุดท้ายของแชมป์ลงมาเลยครับเป็น สองพัน ตรงกลาง คุณนัทถ้าปิดจ็อบได้ คุณจบหมื่นหนึ่ง สวยงามบวกของที่สะสมมาเป็น หมื่นสี่พัน สิบสอง พยางค์
แปลงมาเป็นคาราโอเกะเลยพี่น้อง
สิบสอง พยางค์นะครับ
ตั้งใจนะ
ซึ่งถ้าคิดดูดีๆแล้วมันเป็นอะไรไม่ได้มากหรอก รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ ตอบว่า
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ถูกต้องครับอยู่ต่อครับแชมป์ยังไม่ไป ยังไม่ไป โอ้โหมันย่อมาเป็นอะไรบ้างเนี่ย
ผมเห็นแค่มสวครับ
มสว แล้วก็จุดไง
อ๋อจุด
ม
ผมก็ไฟไฟอะไรไม่รู้
สวมม้าสศลาวแหวนมสวจุดสิบสองพยางค์ แต่ดูได้กลับมา สองพัน อ่ะ ซึ่งคุณนัทผมคงไม่ต้องถามนะ
ครับ
สองพัน
เทเลยครับ
กลับมาเลยครับผม ยังอยู่ในสถานการณ์เดิมแต่ กองกลางมันเพิ่มครับคุณจุ๊บเป็น สี่พัน แล้วคุณนัทมีอยู่ หกพัน ตอนนี้ ถ้าได้คุณตามเขาอยู่แค่ สองพัน เอง เมื่อกี้เท่าไหร่สิบสองพยางค์ ย้อนกลับมาเป็นสามพอ สามพยางค์รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ คุณจุ๊บครับคุณตอบว่า
หน้าผาก
ตอบครับ ไม่ใช่ครับผม น่าเสียดาย และเวลาก็หมด ทีมสตีล โอกาสเป็นของเราครับผม สี่พัน ตรงกลางนะแบ่งกับผมคนละ สองพัน หลังชนพนักหรือยัง กอดอก สตีล คุณเบนครับ
แน่นหน้าอกครับ
เอาไปอีก สองพัน เลยป่ะ ภาพแรกนะครับคือภาพของคนที่กำลังโหนรถไฟอยู่นะครับแน่นมากภาพที่สองคือใบหน้าของผู้หญิงนะครับ และภาพสุดท้ายคืออกไก่ แน่นหน้าอก สมศักดิ์ศรีนะ
โอเคครับ
นะครับขอบคุณมากๆและก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจุ๊บส่วนคุณนัทครับแชมป์คนใหม่และเงินเก็บอีก หกพัน บาทครับ น่าเสียดายคุณจุ๊บแต่ว่าเฮ้ยยังไงคุณก็มีเงินเก็บ
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ไม่น้อยหน้าเท่าไหร่สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันบาท
สองหมื่นแปดพัน บาทพร้อมกับนะสิ่งดีๆเพื่อรักษาสุขภาพสุขภาพห้ามแพ้นะครับผมหลินจือมินขอบคุณมากครับ
ครับผม
และอยากจะบอกเลยนะครับผมว่าอยากรู้จังเลยว่าพี่อู๊ด ต่อไปคุณจะส่งใครลงมาแต่วันนี้ผมให้คุณกลับไปทำการบ้านก่อนเพราะทุกคน
โอ้โห ครับ
น่าจะช็อตกันหมดแล้วตอนนี้
โอ้โห
กลับไป reset กันใหม่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ Davinci เกมถอดรหัสพบกันทุกวันครับวันจันทร์ถึงศุกร์ ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นที่ช่องสามแห่งนี้เจอกับผมกับพี่อุ๊ดอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะก็อยู่ที่ปั๊มพีทีเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆกัน ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ นี่ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
อียี่สิบครับผม
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหม
อยากครับ
งั้นมาเล่นเกมกับเราเลยค่ะ มาเลย มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาทีนะคะกับภาพนี้นะคะสองพยางค์พร้อมไหมคะ
ครับผม พร้อมครับ
เริ่มค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำขวดน้ำทำไมคะ
เทย้อนกลับ
รวมกันเป็นขวดไม่ถูกต้องค่ะอีกอีก
ขวดหก ขวดไหลย้อนกลับ
ขวดอะไรย้อนกลับโอ้โหลักษณะมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะเขายังทำอะไรอีก
อ่ามันเยอะเกิน
เออ
กรอก
รวมกันเป็น
กรอกกลับ กลับกรอก
กำกองถูกต้องค่ะ
แย่
เติมน้ำมันฟรีๆไปเลย ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย